Carsideteam Clip วันนี้เราขอพาทุกท่านไปลองสั้นๆกับ All New Mazda BT-50 1.9 Double Cab SP ไปดูกันว่า Feeling นั้นจะแตกต่างจากตัวเดิมและแตกต่างจากฝาแฝดอย่างไร กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปดูกันครับ ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของลองขับนะครับ เราขอทวนสเปคสักนิดหนึ่งสำหรับ All New Mazda BT-50 จะใช้เครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์มาจาก Isuzu D-Max ครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร VGS Turbo 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร VGS Turbo ให้กำลังสูงถึง 150 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร ทั้ง 2 บล็อกจะใช้เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ และเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ
มันก็ไหลเรื่อยๆ แต่รู้สึกเลยว่าพวงมาลัยคันนี้รู้สึกไวกว่า D-Max เครื่องเดียวกับ Isuzu ก็จริงแต่แอบ คันนี้แอบนุ่มกว่ายังไงไม่รู้นะ เวลากระแทกเวลาเหยียบคันเร่งมันจะรู้สึกเลยแบบมันจะไม่ได้แบบปึ๊ก มันจะมีจังหวะเหมือนนุ่มโผล่มาอยู่
มันก็จะเหมือนว่าเครื่องมาแต่ว่าบางอย่างมันก็จะยังเป็นของมาสด้าอยู่อย่างเช่นพวก ช่วงล่างอย่างเงี้ยค่ะโช้คอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เอามาหมดซะทีเดียว
เนี่ยนุ่มกว่าชัดเจนเลย สังเกตได้แบบชัดเจนเลยแบบ ดูนุ่มกว่า
สิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือเจ้า BT-50 ตัวใหม่นี้มีนิสัยที่นุ่มและสุภาพกว่า D-Max คือถ้าว่ากันง่ายๆนะครับว่า D-Max เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความดุดัน ความแรง แต่คันนี้จะมีนิสัยที่นุ่มและสุภาพ ส่วนที่จะจับความแตกต่างได้คือ1ครับพวงมาลัย ที่ตอบสนองได้ไวกว่า Isuzu D-Max คือน้ำหนักเนี่ยเหมือนกันเลย แต่ ความไวในเรื่องของวงเลี้ยวถามว่าเป็นอย่างไรก็ถือว่าไวนะไวกว่าD-Max ชัดเจน
น้ำหนักคล้ายๆ D-Max แต่รู้สึกเลยว่าคันนี้ไวกว่านิดนึง
ไวกว่า
เหมือนแบบ มันมี character ของ Mazda อยู่ แต่อาจจะไม่ได้แบบใช้คำว่าฉีกเหมือนเมื่อก่อน คนที่ซื้อกระบะ Mazda เหมือนกับว่าต้องงัดรสนิยมอ่ะ
ใช่
แล้วต้องลองขับด้วยจริงๆ เพราะว่า บางทีรสนิยมอาจจะชอบดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวลองดูช่วงออกตัวหน่อย
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ของมาสด้าจะเป็น choice ทางเลือกมากกว่า
ฮะ 3 2 1ไป 10 70 80 90 100 110 120 จุดต่างชัด
ต่าง
ชัดเลย มาด้าทำมาให้มันนุ่มสุภาพอีซูซูจะเน้นกระโชกโฮกฮากหน่อยๆแมนแมนคุยกันอะไร
อัตราเร่งที่แม้ว่าจะมีลักษณะคืออืดเหมือนกัน แต่การต่อเกียร์ที่ทำได้นุ่มแล้วก็ smooth
เป็น 1.9 ที่ดูสุภาพมาก <laughs> สุภาพแบบ <laughs> แต่ก็จริงที่พี่บอกว่า Mazda มันแบบจะเป็นอีกแนวคือเหมือนแบบ ผมมองอย่างนี้ว่าถ้าคือณตอนเนี้ย เหมือนเครื่องเกียร์ช่วงล่างอาจจะมีความแตกต่างไม่ได้เยอะเท่าเหมือนเจ็ดบอก
ค่ะ
เขาก็ต้องเอารสนิยมมาวัดเลยแบบว่าถ้าคุณอยากได้ความสวย ความที่แบบว่าสามารถ ขับไปไหนก็ได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกแบบผู้ชายจ๋าหรือ ดู แข็งกร้าวเกินอะไรอย่างเงี้ยมาสด้าก็จะค่อนข้าง ตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าเป็นอีซูซูแต่ถ้าเกิดต้องการแบบว่าเป็นกระบะแบบแมนแมนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปอีซูซู แม้ว่าด้านในมันก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันหรือการบำรุงไม่รู้ว่า จะเหมือนกันมากกันแค่ไหนแต่ผมรู้สึกว่ามันต้องวัดรสนิยม บางคนชอบการตกแต่งหรูๆหรืออะไรเงี้ยมาสด้าอาจจะตอบโจทย์ซึ่งผมรู้สึกว่าเออมาสด้ามันดูใช้คำว่ามันไม่ได้ดูผู้ชายจ๋าแล้วก็ไม่ได้ดูผู้หญิงจ๋ามันดูเหมือนกลางๆ
ดูนุ่มๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันดูกลาง คืออย่างพวกรถเก๋งรถ SUV ที่มาสด้าทำอ่ะ มันดูแบบทุกคนมันใช้กันได้ มันไม่ได้แบบสุดโต่งในเพศใดเพศหนึ่งเหมือนแบบว่าให้ทุกเพศใช้
กลาง
ใช่ โทษนะครับ โอ้แต่เป็นระยะทางที่ผมว่ารอบเดียวอะรู้เรื่อง รอบเดียวรู้เรื่องเลยแบบว่ารถเป็นยังไง คนที่ใช้ BT เก่าอะครับ
ค่ะ
มีคนเขามาดูแล้วเขามีเทียบกันไหมครับว่า
มีค่ะก็คืออย่างพี่ช่างเองหรือว่าพี่เซลล์เองอะค่ะที่เขาใช้ มีที่เก่าๆอยู่แล้วเขาก็มาแบบทดลองขับเมื่อวานที่เขามาเติมน้ำมันที่เต้นบอกว่าเขารู้สึกว่าพวงมาลัยมันสั่น
อืม
ใช่แล้วก็มีพี่ช่างที่เขาก็ทดลองขับ เขาก็แบบ ถ้าเรื่องความแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสู้ตัวเก่าไม่ได้
ครับ อืม
ใช่ แต่ตัวนี้มันก็จะได้เพิ่มมาใหม่เรื่องของแบบ part อะไรที่ถูกลงเพราะว่า บางตัวมันใช้ของอีซูซูได้
อืม
แล้วก็จะได้เรื่องของ หน้าใหม่ แบบรูปลักษณ์ใหม่อย่างเงี้ย ใช่
ส่วนการขับขี่แบบเต็มๆจริงๆ อันนี้ผมว่ารอก่อนดีกว่านะครับ คือ รอจนกว่า Mazda จะส่งหมายเราไป test drive กันสักที่หนึ่งซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูกันต่อไปและรวมไปถึงสถานการณ์โควิดด้วย เอาเป็นว่า ถ้าใครอยากจะรู้คำตอบเกี่ยวกับ BT-50 มากกว่านี้ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe รอไว้เลยครับ และเจอกันใหม่ในรถคันต่อไป
ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์ กด See First เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ YouTube CarsideChannel กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ทุกสัปดาห์ และเว็บไซต์ carside.in.th.